สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆมาพบกับคุณครูไพรัชเสาเวียงหรือว่าคุณครูบี้นะคะ คุณครูเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 1/6 ห้องสีม่วงค่ะ คุณครูมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะจะให้เด็กๆเรียนรู้ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยครอบครัวอบอุ่นค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คุณครูมีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพลงครอบครัวของฉัน คุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ1รอบแล้วเด็กๆค่อยมาร้องพร้อมกันกับคุณครูนะคะ1 2 3ในครอบครัวของฉัน อยู่ด้วยกันนั้นแสนสุขใจ มีปู่ย่าตายายพี่สาวน้องชายลุงป้าน้าอา ครอบครัวเรานั้นนาอยู่ด้วยกันตลอดเวลา สุขสนุกหันษาอยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวเราเอ่ย เป็นยังไงคะ ร้องได้ไหมคะ อ้าวอีกรอบนึงนะคะ1 2 3ในครอบครัวของฉันอยู่ด้วยกันนั้นแสนสุขใจ มีปู่ย่าตายายพี่สาวน้องชายลุงป้าน้าอา ครอบครัวเรานั้นนาอยู่ด้วยกันตลอดเวลา สุขสนุกหันษาอยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวเราเอ่ย ค่ะ สำหรับครอบครัวของเรานะคะ ก็จะมีทั้งครอบครัวเล็กแล้วก็ครอบครัวใหญ่นะคะครอบครัวของเรามีใครบ้างนะ เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะไปเลยค่ะ ครอบครัวของเรา นะคะครอบครัวของเราถ้าเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะก็จะประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่นะคะก็มีลูกๆนะคะแต่ถ้ามีครอบครัวใหญ่นะคะก็จะมีญาตินะคะของเราตั้งหลายคนวันนี้นะคะคุณครูบี้ก็จะพาเด็กๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครอบครัวของเราหรือว่า My Family นะคะ ประกอบไปด้วยใครบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีใครคะเด็กๆมีคุณพ่อ มีคุณแม่ค่ะ มีพี่สาว และก็มีพี่ชายด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเด็กๆที่เป็นผู้ชาย และก็จะมีเด็กๆที่เป็นลูกสาวนะคะ มีลูกชายและลูกสาว สำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ ก็จะมีญาติของเราเพิ่มเข้ามาอีก คุณครูบี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับญาติทางฝั่งของคุณพ่อกันนะคะ คุณพ่อนะคะ พ่อของพ่อคือใครคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คุณปู่ แม่ของพ่อคือใครคะ คุณย่าค่ะ พี่ชายของพ่อคือคุณลุงค่ะ ส่วนน้องชายของคุณพ่อจะเรียกว่าคุณอาค่ะ พี่สาวของพ่อคือคุณป้า น้องสาวของพ่อคือคุณอาค่ะ ต่อไปจะเป็นญาติฝั่งทางคุณแม่นะคะ พ่อของแม่ คุณพ่อของแม่คือใครนะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ พ่อของแม่คือคุณตา แม่ของแม่คือคุณยาย พี่สาวของแม่คือคุณป้า และน้องสาวของแม่คือคุณน้าค่ะ พี่ชายของคุณแม่คือคุณลุง และน้องชายของคุณแม่ก็คือคุณน้าค่ะ เป็นยังไงคะ ในครอบครัวของเรานะคะ แต่ละคนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป สมาชิกในครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็จะอยู่กันหลายคน เด็กๆต้องให้ความเคารพนะคะ ต่อญาติผู้ใหญ่นะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็หน้าที่ของเด็กๆล่ะคะ ใครตอบครูบี้ได้บ้างคะ มีอะไรกันบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นอกจากเด็กๆจะมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมหรือว่ามีหน้าที่ที่บ้านจะต้องช่วยเหลือครอบครัวนะคะ อย่างเช่น อาจจะช่วยคุณแม่กวาดบ้าน นะคะ ล้างจานซักเสื้อผ้าได้ไหมคะ ได้ค่ะ ดูแลน้องได้นะคะ เราทุกคนนะคะในครอบครัวนะคะ ต้องนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ต้องมีความรักนะคะ สามัคคีกันในครอบครัวเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูบี้ก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ก่อน สัปดาห์ต่อไปเราจะมาพบกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย